เป็น onsite แบบยาวแล้วนะคะ แล้วก็เขากำลังจะเปิด mass ใช่ไหมวิตามินซีเป็นตัวเดียวที่ว่าให้ลูกทานไปโรงเรียนแล้วรู้สึกอุ่นใจ ให้ลูกทานไปโรงเรียนแล้วรู้สึกว่าลูกกลับมาด้วยความปลอดภัยไปตอนเช้าปลอดภัยยังไงตึกลับมาก็คือลูกก็ปลอดภัยแบบนั้น แล้วเด็กๆชอบรสชาติมันจะอร่อยหวานอมเปรี้ยวหน่อยๆกลมกล่อมมาก ลูกจะชอบมาก ซึ่งเป็นวิตามินซีที่ลูกๆหรือเด็กๆทานแล้วเขามีความสุข ทานแล้วเขาเสริมภูมิคุ้มกันให้กับเขาจริง ๆ เขาไปโรงเรียนอย่างมีความสุข ลูกไบร์ทนะไบร์ทมีลูก 5 คน ตั้งแต่ลูกทานวิตามินซีตัวนี้นะ ลูกไบร์ทไม่เคยเป็นหวัดอีกเลยทุกคน อันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงนะคะ ว่าไม่ใช่เรื่องสนุกเลยที่จะพาลูกหลายๆ คนไปหาหมอในเวลาพร้อมกันเครียดตายเลยทุกคนแล้วเงินเราก็ไม่มีเก็บถูกต้องไหมเมื่อเงินไม่มีเก็บเราต้องไปหาหมอทุกเดือน ต้องไปหาย้ายลูกทานทุกเดือน มันไม่คุ้มทานวิตามินซีเนี่ยให้ลูกทานเช้าและก่อนนอน ลูกไบร์ทไม่เคยเป็นหวัดมาประมาณ 3 ปีแล้วเต็มนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกคนที่2เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบไซนัสใช่ไหมคะที่จมูกเนี่ยที่โพรงจมูกหน่อยนึงแล้วก็จะมีน้ำมูกไหลหน่อยๆพอทานวิตามินซีนะคะก่อนนอนตื่นเช้ามารู้เรื่องค่ะน้ำมูกที่เขาเคยเป็นอาการภูมิแพ้ไซนัสอะไรเนี่ย หายเป็นปลิดทิ้งไม่มีอีกเลยแม่ก็งงว่าเอ๊ะ ขนาดนั้นเลยเหรอแต่ปรากฏว่าคนที่ ผู้ปกครองที่ซื้อของเราไปแล้วเนี่ยทุกคนการันตีว่า อยู่ในสถานการณ์ไหนก็รอดแล้วคนที่ทานวิตามินซีของเรามีหลายครัวมากนะคะเขาทานแล้วให้ลูกเขาเนี่ยทานไปแล้วเนี่ยลูกเขาไม่เป็นหวัดอีกเลยจริงๆค่ะนะคะทุกคนเข้ามาดูรีวิวในเพจได้ก่อนนะคะเพื่อช่วยในการตัดสินใจง่ายแต่ไม่จะบอกเลยทางเลือกนี้เป็นทางเลือกสำหรับคุณแม่ที่ไม่อยากให้ลูกทานยานั่นเองค่ะเป็นทางเลือกสำหรับคุณแม่ที่ ไม่อยากให้ลูกเนี่ยต้องไปหาหมอบ่อยๆเพราะว่าการเป็นหวัดสังเกตไหมเวลาลูกเราเนี่ยเป็นหวัดเขาจะไม่หายง่ายเขาจะเป็นเรื้อรังมากแล้วก็ต้องแบบรักษาหลายวันเมื่อลูกเป็นหวัดสิ่งที่ทำให้เราเสียคือเราเสียงานเสียการเราไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะลูกจะกวนร้องเขาบอกอะไรไม่ได้บางครั้งลูกที่แบบเล็กๆอ่ะน่าเอ็นดูนะคะน้ำมูก ต้องดูดเสมหะนู่นนี่นั่นแต่ตัวนี้ตอบโจทย์ว่าลูกคุณจะไม่เป็นหวัดอีกตลอดนะคะ แบบระยะยาวเลย คุ้มกว่าไหมลองถามตัวเองดูนะคนที่เป็นคุณแม่น่ะคุ้มกว่าไหมที่ลูกเราไม่เป็นหวัดลูกเราไม่ป่วยบ่อยและลูกเราไม่มีน้ำมูกอีกต่อไปอ่ะคุ้มกว่าไหมนะคะหลายคนชอบมากเพราะฉะนั้นแล้วการสั่งวิตามินซีนี่คือเบรกไม่อยู่เลยแม่สั่งกันเยอะมากนะคะแล้วลูกชอบรสชาติกลมกล่อมที่สุดแหละสูตรวิตามินซีของเราเป็นวิตามินซีที่ไม่มีน้ำตาลด้วยนะแล้วเด็กๆนะคะ ชอบกันมากทานระหว่างวันได้ด้วยหรืออยากจะชงทานตอนไหนก็คือชงให้ลูกทานเลยเช่นเราพาลูกไปเที่ยวเราจะให้ลงไปเที่ยวในห้างอย่างปลอดภัยทำยังไงก็ชงวิตามินซี1ซองให้ลูกทานก่อนลงจากรถแล้วไปเดินห้างแบบสบายเฉย